แล้วทำไมนีนีพวกกทำอะไรกันวันนี้เนี่ดิบาทยันยมันลงมาแล้วกายเรเราไปอยู่เรนเหเหมือนเดิมมกยมันลงมาแล้วเนี่ยวนชวนเกเอเมันเล่นกับเราแล้วเวลามันจัดเราเราไม่ดมากเหมเดลว่าเราจะอยู่ไอ้เนไปต้อนรับมันไหนว่ามันอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไเยอยู่อเผมมีอันเดียวครับผมใช่เหรอ

มีวิ่งอยู่พี่ดูดีปีดูดสมองตัปีก็มีจะดีหนีหน่อยเลยมันใหเก่งขนาดไหนลูกก็เจอมีเยอะขนาดไหนไปต่อไปต่อเต้่อยเต้ถ้าเต้เจอหีเต้อินว่าไงทิ้งของจานวางตรงจานวางตเี่ยง่อเลยนี่ นี่อันนี้เฮ้ยเราต้องมาต้อนรับแขกคนใหม่คนใหม่ต้อนรับคนใหม่กัดนอนห้องเฮ้ยเพียเลยนอนห้องไปไหนไปไหนอ่ะเฮ้ยลุกต่อยเฮ้ยใครไปวัดก่อนไปวัดก่อนไปวัดก่อนไปวัดเนี่ย ่นกาขถนนเลยเนี่ยใครเป็นทนายอ่ะไปหลิวไปเลวพี่อีกแล้วเหร<ป>นะอพี่ไ,<ป>ไม่แม่นอ่ะไปไอ้โคนไปเอ้ยใคร